สวัสดีครับสำหรับขั้นตอนการเพิ่มเนื้อหาลงสู่ระบบ obec Content Center นะครับ ขั้นแรกเลยให้เข้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ซี เอ็ม เอส ดอท คอนเทนต์เซ็นเตอร์ ดอท โอเบค นะครับ เมื่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นไปที่เพิ่มเนื้อหาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เลือกในสื่อที่เราต้องการครับ หลังจากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบทุกหัวข้อนะครับผม โดยหัวข้อที่มีดอกจันสีแดงคือหัวข้อที่จำเป็นต้องกรอกนะครับ สามารถเลือกภาษาที่ต้องการแสดงได้นะครับ ระดับผู้ใช้งานนะครับ ก็ให้ทุกคนเลยครับ ชื่อผู้จัดทำก็เราเองนะครับ หน่วยงานสำนักพิมพ์ สามารถพิมพ์คำว่าเพชรบุรีลงไปแล้วเลือกได้เลยนะครับ กรอกให้ครบทุกหัวข้อนะครับผม โดยเฉพาะหัวข้อที่มีเครื่องหมายดอกจันนะครับ หากหัวข้อไหนไม่มีเครื่องหมายดอกจันก็ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้ครับ คลิกเพื่ออัปโหลดเนื้อหาของเราเข้าไปนะครับ Choose File ได้เลยครับ เลือกเนื้อหาที่เราต้องการอัปโหลดนะครับ ดับเบิลคลิกหรือกดที่คำว่า Open ก็ได้ครับ อัพหน้าปกนะครับผม สังเกตว่าขนาดของเขาจะให้ สามร้อยคูณสี่ร้อย พิกเซลนะครับ และไม่เกิน ห้าร้อย เค นะครับ รูปตัวอย่างเช่นเดียวกันครับ เมื่อกรอกครบทุกหัวข้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้คลิกที่ปุ่มบันทึกด้านบนครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม อ้อ ลืมเลือกครับ เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยทุกหัวข้อนะครับผมให้ กดบันทึกนะครับ สังเกตว่า หากเราบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับผม ข้อมูลจะหายไปนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะอยู่ที่กรองข้อมูลครับ ปุ่มสีเขียวคลิกเลยครับ คลิกที่กรองข้อมูลครับ จะมีเนื้อหาที่รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอยู่นะครับ ก็อาจจะใช้เวลา รอนานแตกต่างกันไปนะครับผม เท่านี้ก็จบสำหรับขั้นตอนการนำสื่อลงระบบ obec Content Center เรียบร้อยแล้วครับ